ผักสดๆ จากภูทับเบิกมาถึงตราดแล้วทุกคน นี่ ต้นหอมก็มีเหี่ยวเฉาบ้างตามปกติ แต่ว่าที่เหลือก็ยังสดๆ ปิ๊งๆ นี่ ซึ่งแต่เมื่อวานเช้ามาถึงข้ามคืนมาถึงเย็น ตอนนี้ก็ถือว่ายังเอาได้ แล้วก็หัวกะหล่ำปลี ช่างณเดชแกะ แบ่งคนนู้นคนนี้ไปหลายหัวละ มีคนเตือนว่าเอากลับมาบ้านเนี่ย ช่างมันจะช้ำมันจะเน่า ให้ลองเช็คดู นี่กล้องมา นะ เห็นไหม มันยังสดๆ อยู่เลย นี่ นี่ ยังถือว่ายังสดปิ๊งๆ นี่ ไอ้ใบพวกเนี้ยมันเหี่ยวมันช้ำช่างมัน เพราะเราต้องแกะออกอยู่แล้ว แล้วก็หลายคนบอกว่าช่างณเดชซื้อถุงอย่างเงี้ย 150 อะ ราคาบางทีมันสูงไปเนาะ แต่ช่างณเดชคิดว่า ทางนี่ช่างณเดชซื้อกินอ่ะ มันสูงกว่านี้ครับ 150 ก็เลยพอรับได้ เขาบอกว่าเวลาไปซื้อเขาเปิดราคามาให้รู้จักต่อราคาหน่อยจะได้ถูกกว่านี้ ช่างณเดชก็เลยไม่ได้ต่อ เพราะว่าคิดซะว่าเราไปเที่ยวอ่ะ กระจายเศรษฐกิจในชุมชนอ่ะ เขาเปิดราคามาเราซื้อได้เราซื้อ ถ้าเราคิดว่ามันสูงไปเราก็ซื้อน้อยๆ จะไม่เคยต่อราคาสินค้าชุมชนเลยครับ ส่วนตัวนะ นี่ ไม่ต่ออะ เพราะว่าทุกคนคิดดูว่า เวลาเราไปอุดหนุนห้างค้าใหญ่ๆ อ่ะ เขายังไม่มีช่องให้เราต่อราคาเลย เราหมดบางทีหลักพันหลักหมื่น แม้แต่เศษสตางค์เรายังต้องจ่าย ใช่ปะล่ะ แล้วพอสินค้าชุมชนเนี่ย ต่อให้เขาเปิดราคาเท่าไหร่มันต่อกันไม่ลงครับ อุดหนุนกันกินดีกว่านี่ กะหล่ำสดๆ แม่ เด็ดเหลือเกิน อ๋อ